สวัสดีครับพบกับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง <coughs> มาทัวร์กับเจ้าซันเวิร์ด เหมือนเดิม มาวันนี้บ่อลึกกว่าเก่าอีก มองลงไปมันหิวเลยนะพี่น้องนะ เห็นไหมมันมีการเอาลึกลงไปอีกนู่น ลึกอยู่ลึกเดียวนี่ผมอยู่ชั้นข้างล่างเลยนี่ นี่ ข้างบนอีกที โอ้สุดคอเลยเด้อ มันจะได้กินอะไรไหมลูกพี่ลึกขนาดนี้ทำไมขุดไปลึกขนาดนี้ยังไม่มีน้ำเลย สุดเอื้อมเลยเด้อ แต่ยังตักเข้าอยู่นะยังไม่แข็ง ยังขุดเข้าอยู่ เอาลงอีกไหมลูกพี่ เอาลงชั้นล่างอีกไหมไป ไป ไป ยังได้อยู่ด้วย ผ่าน มันเป็นไรลูกพี่มันหันไปหันมาเองบ่ มันหันไปหันมาเองบ่ <laughs> จุดจวดลึกๆนั่นเอาลงอีกกี่บ่นี่ ลงไปหุ่นเลยสิ ลงไปหุ่นเลย <laughs> เอาลงอีกสิ โอ้ มันเสียลงอีกอยู่ให้ได้พี่น้องมันจะลงอีกอยู่นะ ดินมันไม่พอง่ายเด้อ ดึงรถลงข้างล่างเลยเด้อทีนี้เนี่ย ถามน้องนะเมื่อกี้ว่าจะเอาลงอีกอยู่เด้อพี่น้องมาดูกันมารอชมกัน ว่าลึกขนาดไหน ฝนหยุดไปเมื่อกี้นะโอ้ แต่ฝนตกไม่หนักพอเบาๆพอลิน สุดคอเลยนะ นี่ชั้นที่3แล้วเด้อขุดอยู่นี่ อยู่กับเจ้าซันเวิร์ด SWE 150E กับ 70,000 ชั่วโมง พี่น้องว่ามันถึงไหม 70,000 ชั่วโมง แต่ผมดูหน้าจอมันแล้วนะมันก็ใช่อยู่ 70,000 ชั่วโมง แต่คงไม่ใช่ 7,000 หรอวะ 7,000 ไม่จะพลาดมันหรอก 70,000 หรือ 7,000 หรือ 7,000 ชั่วโมงหรอ ถ้า7,000 ชั่วโมงนี่ผมว่าสูสีนะแต่ว่า70,000ผมว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าจะ70,000 7,000ไม่ใช่หรอกนะ แต่น้องมาทำงานหนักนะรถคันนี้นะ ตอนมาใหม่ลุยทั้งกลางวันกลางคืน อยู่กับจานอุ้มเลย สายพันธุ์จีน ไปยืนฝั่งโน้นแล้วดึงรถลงมาบ่ เอาไงถึงจะเอาได้ มันไม่ได้เป็นสระเลยพี่น้องแบบนี้นะมันไม่ได้เป็นบ่อเลย ถ้าบ้านผมก็เอิ้นขุดสางเลยว่าไงซะว่ามันบ่อดอกบ่อนบ่อเลี้ยงปลาบ่อนบ่อนั่นดอกสางใหญ่ รวมๆแล้วก็ประมาณ10 กว่าเมตรได้อยู่ ไปจัดหนักให้ป๋าสักแกอีกสักรอบหนึ่งไป ไหวไหมป๋า ไปได้ไม่ไปเขาใส่ให้อีกเลย ไหวไหม อุส อุส เอารถไถมาทำทางหน่อยไหมไหวไหมป๋า ไหวอยู่ เจอตัวแรงก็มานะ เอว 8C ถอยมาลูกพี่20ตอนนี้175นู่นอยู่ข้างบน20หินตามส่งเข้าประกวด บางคนท้องช้างเด้อมาลูกพี่มา โชว์ความแรงให้ดูหน่อย นี่ที่ผมว่ารอยต่อมันแตกตรงนี้ไหม กระบะที่ว่ามัน เชื่อมไม่อยู่มันแตกนี่ ตรงนี้แหละนี่เห็นไหม ต้องไปเชื่อมใหม่มันเอาเชื่อมไม่ติด มันต้องเชื่อมใหม่ด้วย ไม่เชื่อมใหม่งั้นจะ อะไรลูกพี่ บีบทำไมลูกพี่ บีบแต่ทำไมเข้าใกล้ไม่ได้ด้วยมีเสียงเพลงด้วย ไป มันถ่ายยากนะพี่น้องถ่ายมุมลึกๆนี่ ดินเหมือนจะแข็งแต่ไม่แข็งนะยังเจาะได้อยู่ แตะเกาๆไปก่อน ใกล้นะห่างจากผมไม่เกินไม่ถึง3 เมตรนะ ยังยกมาไม่ได้หรอกเวียง ผมกะจังหวะแล้ว พี่แกเวียงมาฝั่งนี้ไม่ได้หรอก ยังติดปูสระอยู่ด้วย แรงจัดเต็มเลย ไม่ได้รอแต่รถนะคนขับก็ลอยด้วย ซูมให้เห็นหน้ารถ กองรถ จัดเต็มลูกพี่แกว่า โบราณแมคโครซิ่ง เอาอีกไหมลูกพี่เอาอีกไหม ไม่พอนะไม่พอใจลูกพี่แกนะ ต้องเอามุมนี้ลูกพี่ มันขยายเกินถ่ายยาก ประมาณนี้ ข้างหลังหน่อยลูกพี่ แต่ท้ายๆดิลูกพี่แกว่า ไม่พอเลย โอ้เวียนหัวเลยนะพี่น้องนะ ยืนมองลงไปข้างล่างนี่เวียนหัวเลยเด้อ ไปตามดูของแรงปีนบ่อกัน ไป ไป เราทำเบาๆให้ดูแกว่า หมด อย่าถอยลงมานะลูกพี่นะ นี่ ลูกพี่แกเล่นไม่เหยียบคันเร่งมันก็หมดก็เนาะ ต้องเหยียบคันเร่งหน่อยเด้อ รถแตงทางเขาไม่ได้มาทัน เอารถไถเด้ รถไถเด้ลูบๆยังไงมาทัน นี่ป่ะ โอ้ ทั้งขับรถไถทั้งขับรถแมคโคร <laughs> เอารถไถมาแต่งทางก่อนนุ่น ไปไม่ไหวเลยมันใส่เยอะเกิน เดี๋ยวให้น้องมาแต่งทางก่อนนะพี่น้องนะดูก่อน เดี๋ยวคลิปนี้จบเป็นแค่นี้ก่อนเด้อ ตัว20ไม่ไหวนะเกือบไม่ไหวนะเมื่อกี้นี่เกือบถอนตอนะถอนตอลงมอไม่ได้เด้อ มันชันหน่อยๆอยู่เด้อ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ หรือจะเดี๋ยวผมพาลงไปดูให้ลึกๆลงไปดูข้างล่างกัน ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะ ผมลงมาก้นบ่อเลยนะพี่น้องนะนี่ก้นบ่อไม่ก้นบ่อดูเอาเด้อ เห็นไหม ผมยืนอยู่ก้นบ่อเลยนะ มองลงมาในบาดเสียวเลยนะนี่เห็นแต่ตูดเจ้านี่ น้องแกว่าจะเอาลงอีกชั้นอยู่เอาลงได้ยังไงนี่ ผมขึ้นได้ไหมเนาะทีนี้เนาะ เดี๋ยวจะหาว่าเลยเว้ย นะพี่น้องนะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้ให้น้องเขาแต่งทางก่อน เดี๋ยวมาดูกันคันไหนจะอยู่ไม่อยู่ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ